นะครับ ผู้แต่ จะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งที่เป็นบ่วง คือไม่มีผู้ นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งคือมีผู้ นะฝั่งหนึ่งคือมีผู้ มันจะมีผู้สองด้าน นะฮะนะครับ ผู้สั้นกับผู้ยาว นะครับ ให้นำ ให้นำเส้นที่มีบ่วงอย่างนี้ที่มีผู้ คล้องมาทางด้านขวามือของเราอยู่ด้านขวานะครับอยู่ด้านขวานะ ด้านขวาเสร็จแล้ว จัดเรียงให้เรียบร้อย นะครับ นะจัดเรียงให้มันเท่ากัน เสร็จ จากนั้น นะยืดออกมา ยืดออกมา จะมีผู้สั้นกับผู้ยาวถูกต้องไหม นะครับผู้สั้นกับผู้ยาวให้นำผู้ยาว นะให้นำผู้ยาว ทบครึ่ง ทบครึ่งของตัวมันเอง นะทบครึ่งตัวมันเอง ทบครึ่งของตัวมันเอง นะ ให้นำผู้ยาวผู้เส้นยาวนะครับ ทบครึ่งของตัวมันเอง จะได้ลักษณะนี้ นะครับได้ลักษณะนี้นะ จะอยู่อย่างนี้ ครับลักษณะนี้ ต่อจากนั้น ครับให้นำแต่ มาไว้ประมาณด้านหน้าหน้าขาของเรานะครับด้วยหันปากแต่ทางขวามือ นะ แล้วก็หงายครับเพื่อจะทำการสอดเชือก ครับหงายเพื่อจะทำการสอดเชือก นะครับห่วงแต่เห็นไหมห่วงแต่ อ่าสอดลงไป สอดลงไปดึงขึ้นมานะครับอย่าให้พยายามอย่าให้ขยับ นะอันนี้อ่าผู้แต่โดนตัดมาเนาะ อ่าจะทำการผูกยาวนิดนึง แล้วจัดเรียงให้เรียบร้อย
อ่าแล้วก็ดึง
จัดเรียงให้เรียบร้อย ดู ดูความยาวความสูงของแต่ละบุคคลนะครับเอาดูเอง นะ ตามหลักที่ถูกต้องคืออยู่ประมาณหน้าขาของคนเรานะครับอยู่ประมาณหน้าขาของคนเราประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อจากนั้น ให้นำเส้นสั้น นะครับเส้นสั้นนะ นี่ต่อไปนี้เส้นสั้นนะครับ เส้นสั้นนะครับ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ผูกนะเส้นสั้นทาบลงไปที่แต่ เสร็จปุ๊บ นะครับเสร็จปุ๊บทาบไปปุ๊บ มันจะมีเส้นคู่ใช่ไหมครับเส้นคู่สองเส้นนี้เส้นคู่นะเส้นคู่ ทำการผูกให้เรียบร้อยนะครับทำการผูกสองเส้นนี้ นะครับสองเส้นนี้ไม่เกี่ยวกับเส้นนี้นะครับไม่เกี่ยวกับเส้นเดียวนะครับ ทำการผูกทำการผูกนะครับ ทำการผูกให้แน่น ผูกก็ผูกไม่ยากก็ทบเดียวพอ
เอาเอาเส้นยาวใช่ไหมพี่
อ่า ใช่เอาเส้นคู่ตะเกียที่เราทบกันน่ะ
เส้น
ครับ
ผูก
ยาวแหละ
เส้นเส้นยาวเส้นแรกนะ
ผูกอ่า ใช่ที่เราทำการทบกันไว้น่ะผูก
ครับ
นะครับผูกแล้ว พยายามทำให้เท่ากัน เนาะพยายามทำกันเสร็จปุ๊บเส้นนี้นะครับพาดไปตามท้องแต่
อันนี้เส้นเส้น
เส้นสั้นอันนี้คือผู้เส้นสั้น อันนี้คือผู้เส้นสั้น
อ่าเส้นสั้นนะครับเส้นสั้น
ทาบไปตามท้องแต่ ครับท้องแต่
ทาบอย่างนี้
ท้องแต่ร่องแรก นะครับถ้าหันเข้าตัวหาตัวคือร่องล่างสุด นะ แล้วล็อกเอาไว้ ล็อกที่ปากแต่ไว้กันมันขยับ นะครับกันมันขยับ พันเอาไว้เพื่อความสะดวกสบายของเราในการพันแต่นะ
อ่า
ต่อจากนั้น
ต้นคือเอาเอานี้กดไว้เฉย
อ่ะนิ้วโป้งเราเนี่ยล็อกเอาไว้
ๆโอเคครับต่อไปครับ
ต่อจากนั้น นำเส้นคู่ พันไปด้านนอกตัวเรา
อ่าเอาเส้นยาวครับ
อ่าพันนอกตัวเนาะพันออกไปข้างนอกตัวเรียกว่าพันอ้อมแต่
ครับ
พันอ้อมมา
เส้นยาวพันอ้อมแต
พันอ้อมแต่มา
่
พันไปเรื่อยพันกว่าจะหมดเส้นเนาะพันกว่าพันพันไปเรื่อย พันกว่ามันจะหมด
อ๋อพันอย่างเดียวใช่ไหมไม่ไม่ต้องล็อกใช่ไหม
อ่า ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกยังไม่ต้องล็อกครับ
อ๋อครับ
อืมพันไป
ครับ
จนกว่าจะหมด ก็ลองไล่ดูเอาว่า ขนาดเชือกขนาดไหนอะไรยังไง เนาะอ่าสมมติว่าอ่าตัวนี้พันสองรอบ
ครับ
พันนอก เส้นคู่อ่าท้องแต่สองอันเนาะ พันสองรอบแล้วจากนั้นก็อ้อมไปเป็นที่สาม เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งสองเราพันสองรอบเห็นไหมถูกไหม
ครับ
อ่ะจากนั้นพันพันไปสามรอบสุดละอ่ะพันไปรอบที่สามรอบที่สามก็ พันท้องแต่รอบอ้อมไปรอบที่สาม
ครับ
สามอ่ะ
สาม
พันไปเรื่อยพันกว่าจะหมดเส้นอ่ะ
สามสี่ห้าหกจนหมดเส้น
อ่ะจนหมดเส้น
ครับ
เรียงให้ดี
ครับ
เรียงเชือกให้ดีจะเกิดความสวยงามขึ้น ดึงให้แน่น
พันไปเรื่อยๆจนหมดเส้น
ใช่พันไปเรื่อยหมดเส้น
เส้นยาวครับ
ดึงไป
เส้นยาวเส้นแรกที่เรามัด ตรงอะไรนะพี่
อ่าเราทบเราทบทบเป็นสองท่อนนะ
ครับ
ทบ
มันจะยากเพราะว่ามันมันมีปม
อ่า โดนตัด
โดนตัดไปครับอันนี้
โดนตัดมาเห็นไหม
ครับ
โดนตัดมานะ
มันจะไม่สวย
โดนเขาโดนตัดมา
ครับ
มันจะไม่สวย อ่าสมมติว่า อ่ะ
สุดแล้ว
พอได้แล้วปุ๊บ ทำยังไงก็ได้ ดึงให้แน่นที่สุด พยายามให้ปม ปมห่วง พยายามให้ปมห่วง
ครับ
ตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงกลางแต่ให้ได้ มาอยู่ตรงกลางนี้
ครับ
เนาะ อ่ะ อยู่ตรงกลางนี้
เราต้องหมุนใช่ไหม
จากนั้นตอนเราก็ต้องบิดเชือกไปเรื่อยๆ
บิดบิดบิดเชือกบิดเชือกอ๋อ
บิดเชือกบิดเชือกเนาะบิดเชือก
ครับบิดเชือก
บิดเชือกที่เราพันเนี่ยบิดเชือก
ครับ
บิดไป บิดไปเรื่อย พยายามให้มันมาถึงตรงกลางให้ได้
ไม่ถึง
ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไร
ครับ
นะ เราก็เต็มที่มาแล้วเนาะ เพราะเชือกโดนตัดมา
ครับ
จากนั้นแก้ตรงนี้ แก้ออกมา
ครับ
แก้มาเสร็จปุ๊บ อ่าทำเป็นห่วงนะ ทำเป็นห่วงคู่อย่างนี้
ครับ
นะครับ สอด
สอดเข้ารู
สอดเข้าห่วงบ่วงอีกข้างหนึ่ง
อ๋อสอดเข้าห่วงตรงนั้น
อ่า สอดเข้าบ่วงอีกข้างหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวไปไหนละ
อ่าดู
เดี๋ยว
อ่าห่วงอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะสอดเข้าบ่วงข้างล่าง
ครับห่วงเส้นยาวของเมื่อกี้
ใช่ใช่ มันจะเป็นบ่วงอยู่
ครับ
สอดมา สอดแล้วทีนี้ดึง
ครับ
ดึงห่วงนี้ดึงมา
อ่าครับ
ดึงอย่างดึงกระชากให้แน่น
ครับผม
เสร็จดึงออกมา ดึงออกมาปุ๊บ ดึงออกมาใช่ไหมอ่า
ครับ
จากนั้น สอดดึงเส้นเนี้ย เห็นไหม ที่ห้อยอยู่เนี่ย ดึงกลับมาด้านหลังเรา ดึงกลับมาเข้าหาตัว
อืม
นี่นะ
ครับ
นี่นะ ดึงกลับมาเข้าหาตัวอ่า
เป็นเส้นสั้นเส้นแรกเลย
ดึงกลับมาเข้าหาตัวเรา
ที่เราม้วนปากแตรไว้
แล้วก็สอดเข้าเหมือนเดิม
ครับ
สอดเข้าอย่างนี้มันจะเป็นถัก เป็นเงื่อน
อ๋อ
อ่า จะเป็นเงื่อน
ต้องมีภาคสองซะมั่งผมว่าสอนถักตรงนี้
แล้วก็ดึงไป อ่า แล้วก็ดึง แล้วทีนี้เราก็เก็บสายให้ดี
ครับ
นะ ทำให้ดี เรียงสายให้สวยงาม
อ่า เหมือนเดิม
จากนั้นเห็นไหมล่ะ อันนี้อยู่ด้านในถูกไหมครับ
ครับเส้นเดียวกัน
อยู่ด้านในเนาะอยู่ด้านในเนาะ อยู่ด้านในนะ
อ่าแต่เป็นเส้นเดียวกัน
อ่า เส้นเดียวกัน เราก็จับจากทางด้านฝั่งนอก
อ่า
อ่า เอาเส้นที่เป็นปลายสาย ใช่ไหมครับ
ครับ
ปลายสายนี่คือผู้เนี่ย เห็นไหม คือปลายสายผู้เนี่ย อย่างนี้
ผูเส้นสั้น
อ่า ปลายสายผู้
มีเรือใส่กล้องแป๊บนึง
ถักกลับไป ทำเป็นบ่วงกลับไปเหมือนเดิม อ่า
จบเลย
ดึง กระชาก อ่า กระชากให้มันขัดเป็นลายมันไว้
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อืม
จะหลอด
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ลอดช่อง
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนจนกว่าจะหมดสาย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดสาย
ครับ
อ๋อ
มันยาวไงเขาเลยตัดออก
<laughs>
แหมพี่ว่ามันอันนี้
ตัดทำไม
มันแก้ออกยากก็เลยตัดออกเลย
ใช่ถูกต้อง
ตัดเพื่อให้เอาออกง่าย
อืมถ้ารู้ปมมันอยู่ตรงไหนอ่ะเราจะรู้
ตัวปมอยู่ไหนอ่ะ
เราจะดึงได้
ถ้ารู้มันจะมีอ่าปมเก็บอยู่ มันจะมีปมเก็บอยู่
ตัดเพื่อเอาออกง่ายเอาไปซัก
ถ้าคนไม่ได้ผูกมันเอาออกไม่ได้
อืม
ตัดซะงั้น
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าคนผูกอ่ะมันจะตัดได้มันจะถอดได้
เสียดายเสียดายของ
ของที่ดีก็ไปตัดหมด
เสียดายมาก
ดุดันไม่เกรงใจใคร จ่าหลอดลอดช่อง
อืม แรปเตอร์
<laughs> แรปเตอร์ ฟอร์สี่ไม่ให้กินลอดช่องใช่ไหม
อืม
<laughs> สวนสนาม ฟอร์สี่ไม่ให้กินลอดช่อง เพราะเอาไว้ให้นายทหาร เดินพลแตรไม่ได้กินลอดช่อง จ่าหลอดโมโหเลย
เนี่ยไม่พอแล้ว แต่ไม่พอนะ
อืม
อันนี้ไม่พอพี่
ปากแต่ไม่พอยาวไป
เชือกอะนะ
ต้องพันตรงนี้ไป ไม่เป็นไร ให้คร่าวๆไป ถ่ายคลิปไปดู ให้ผู้พันดู
ถ่ายคลิปทำเองนี่แหละ
ถ่ายคลิป ผมต้องไปตัดคลิปอีกเยอะเลยเนี่ย
เนี่ย ไม่ตัดหรอก
ตัดเยอะเลยพี่
เดี๋ยวดูตอนจบ ยาก
เจอแร
ถ้ามันอยู่ตรงกลางมันจะสวย
ใช่ เอาตัวอย่างมาดิ
ถ้าอยู่คู่กลางถ้ามันไม่โดนตัด
อ่า ถึงจังหวะมัดแล้ว
ยัง อีกเยอะ
อ้าว เอาละพี่
อ่ะ สมมุติว่าหมดแล้ว เนาะ
โอเคครับ
สมมติหมดแล้วนะ
ครับผม
อ่ะทบก็ได้
อ๋อ มันอยู่ข้างบน มันไม่ได้อยู่ไอ้ห้อยๆข้างล่าง
อืม อ่ะ ห้อยเหมือนกัน นี่ มันจะอยู่ลักษณะนี้
อืม
เนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว เอาเส้นนี้
อ่า เส้นที่เป็นห่วงขวาสุด
นะเส้นที่อยู่ขวามือเรา
ขวามือสุด อ่าเส้นนี้เส้นนี้แป๊บนึงพี่
สอดเข้าร่อง สอดเข้าห่วงไป
เส้นนี้ครับ เส้นนี้ ขออนุญาตพี่ เส้นนี้ครับ เส้นนี้ เส้นที่ต่อจากฝั่งนู้นนะครับ
สอดเข้าบ่วง
อ่า ครับ
นะครับ ดึงลอดเส้นนี้เข้ามา
โอ้ แสงไม่ได้
มา ดึงลอดนี้ ดึงลอดมา
อ่า ดึงลอดห่วงครับ
อ่ะ
ห่วงที่อยู่หน้าแตร
เส้นนี้เส้นนี้นะครับ สอดเข้าไป
ครับ
นะครับ พาดไป
อ่า ครับผม
พอดพาดเสร็จปุ๊บ นะครับ เส้นนี้ก็ต้องล็อกเหมือนเดิม
อุ้ย
ล็อกเส้นคู่ นะ ล็อกเส้นคู่ ปั๊บ ล็อกเส้นคู่มัดธรรมดา มัดธรรมดาเสร็จใช่ไหมครับ
พันต่อ
นี่นะครับมัดต่อพันต่อ
มัดแล้วก็ม้วนต่อ
นะ
ไอ้เส้นเส้นเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
พันต่อ ใช่ เส้นที่เราล็อกเมื่อกี้ครับพันต่อ
เส้นที่อยู่ขวามือสุดที่ไม่ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้
นะอ่าพันต่อ ใช่ที่ไม่มีผู้
ที่ไม่มีผู้เลย
พันต่อไป พันต่อม้วนเข้าหาที่เราถักมาเมื่อกี้
ครับ
เนาะ ม้วนที่เราถักถักมาเมื่อกี้นี้ สักครู่นี้ที่เราทำไว้ พันไปเรื่อยๆ พันจนหมดปลาย ครับ พันจนหมดปลาย อ่าทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่าสองอันนี้มันจะมาจบกันยังไง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถูกไหม เราก็นำเส้นนี้ นะครับเส้นนี้สอดบ่วงอันนี้นะครับสอดไปสอดไป
อ่า เส้น
แล้วก็ดึงเส้นนี้
ปึ๊บ
หลบ
นี่ มันก็จะแน่พอดี นะครับมันก็จะแน่พอดี นะมันก็จะแน่พอดี
เอาละเส้นเมื่อกี้อะพี่
อยู่นี่ไง
เป็นปม
อ๋อเป็นห่วงไว้ เป็นปมไว้เฉย
อ่า มันก็เป็นปมล็อกตัวนี้
แล้วมาดึงปลาย
นะมันจะเป็นตัวล็อกตัวนี้อ่าวิธีแก้ก็ดึงขึ้นนี้ขึ้นมา
อ๋อ เอาไว้แก้เฉย
วิธีแก้อ่าถูกต้องครับถูกต้องนี่คือวิธีแก้นี่เขาดึงขึ้นมานี่ไงที่เราพันมาเมื่อกี้เนาะ
อ๋อ ครับ
อืม
พันมาเมื่อกี้นี้ คือเส้นนี้
อ่าครับ
พันมาเมื่อกี้คือเส้นนี้ เราก็เอามาเข้า มาเข้าห่วงอีกซะ
ครับ
นะเข้าห่วง เส้นนี้ก็คือผู้อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ของของไอ้ผู้
อ่าของผู้เส้นสั้น
เส้นเส้นเส้นสั้น
ของผู้เส้นสั้น
อ่า
ผู้อีกฝั่งหนึ่งของเส้นสั้นเรา
ครับ
กระตุก
ก็ดึง
ปั๊บ
มันก็จะล็อกอยู่แล้ว
อ๋อ
นะ ถ้ามันไม่โดนตัดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ออกเป็นแบบนี้ <coughs> มันก็จะเป็นแบบนี้เรียบเนียนสวยเห็นไหม
เห็นไหมปม
ปมมันจะน้อยปมมันจะเล็กมาก
ปมตัวเนี้ย ปมตัวเนี้ย ปมถอด
อ่ะ
อ๋อ
ปมที่เส้นเมื่อกี้ที่ดึงกันแหละ
ที่ดึงเมื่อกี้
มองถ้าคนไม่ได้ทำจะไม่รู้ว่าปมไหนนี่
อ่า
ปมนี้ถอด
ครับผม
ดึงตัวนี้ดึงตัวนี้เห็นไหมก็ถอดออกแล้ว
นั่นแหละ
โอเคครับ
ไม่ใช่ว่าเอาเอามีดมาตัดตรงนี้นะ
ไม่ใช่เอามีดมาตัด
ดึงตัวเนี้ย ดึงดึงดึงขึ้น
ดึงแก้ปมออกมา
สวยงามครับ ขอบคุณครับจ่าแหลมจ่ายา
อ่ะนี่ นี่คือที่ถูกต้องนะครับนี่คือที่ถูกต้องนี่ อันนี้คือถูกต้อง
ครับผม
นะครับอันนี้คือเส้นที่ไม่โดนตัด
อันนี้คือเส้นที่ไม่โดนตัดเลย
เนาะอันนี้คือเส้นที่ไม่โดนตัดถ้าโดนตัดไปแล้วมันจะไม่ได้แบบนี้
ถ้าถอดก็ดึงตัวนี้เอง
อ่าถ้าถอดก็คือว่า ดึงตัวนี้กลับมา
ดึงตัวเนี้ยเนี่ย
ดึงย้อนกลับมา ก็จะเป็นปมอันนี้เป็นผู้ตัวนี้
แล้วไอ้ไอ้ปู้ผู้ยาวนี่ไม่ไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่ ถ้ามันมันมันยาวอะไอ้ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ไม่มี ไม่มีปัญหาแล้วถ้าพูดพังหน้ามีปัญหาแล้วก็
ม้วน
ผ่อนตัวนี้ลงมาก่อน
อ๋อแล้วก็ม้วนใหม่
อืม อ่าแล้วก็ลองลองทำพัฒนาดูว่าอันไหนมันเข้ากันอะไรไง
ครับผม
เนาะลองเอาดูลองทำดู
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับจ่าแหลมจ่ายาครับ
ครับ
ขอบคุณครับ